สวัสดีครับ เจอเจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง กับช่อง Jassada Sangdee กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม วันนี้ เจอกันที่ค่ายครับ พี่น้องครับ วันนี้เจอกันที่ค่ายตอนเช้าเช้านะครับ มีแผนแล้วพี่น้องเอ๋ยวันนี้ก็มีแผนอีกแล้วครับผม
เที่ยวเขาปล่อยจะไปหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
สวัสดีครับล
ครับสุวัสดีครับ
ง ยังไงนะเช้านี้ นะครับ เห็นให้อาหารนกมาแวะหานะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ผ่านเสียง
มันไม่ผ่าน มันเป็นยังไงลุงมันไม่ผ่าน
ขันไม่ออกตั้งแต่ที่มันมันไม่สบายก็เลยรักษาหายแล้วแต่ว่าขันก็ไม่ออก เนี่ยมันนกมันเชื่องสวยดิ
โอ้ สวยอยู่เนาะ
อ่าสองผูกห้อย
มันขันไม่ออก
ขันไม่ออกขันขันออกอยู่แต่นี่เสียงมันมันมันไม่ไม่ไม่ออกไกลไง
ลุงลุงจะทำยังไงตอนเนี้ย
ก็จะปล่อยเลยปล่อยเข้าไป
จะปล่อยเลย
อืม
เอา
ปล่อยเข้าไปแต่รักษาหายแล้วแหละ
แล้วแต่ลุงรัตนะ เออเพราะว่ารักษาหายแล้วนะครับเผื่อมันไปรักษาเสียงมันให้ดี
เออ
สวยนะครับพี่น้องสนับปีกตัวใหญ่
สวย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปหรือไปไปเท่านั้นแหละปล่อย
ไม่ไปก็วนอยู่นี่
เออก็วนอยู่นี่แหละ
ตาเหลือกมาล่านะครับเอา
อืมสวยตัวนี้โอ้ลูก
นะครับก็คือไม่ผ่านนะครับ
ดุไง
พี่น้องไม่ผ่าน
ก็จะปล่อยเข้าไป
ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านก็คือเสียงมันไม่ออก
ไปลูกไป
นะครับ เสียงไม่ออก
เอาไปออก
นะครับก็มี เลี้ยงบ้างปล่อยบ้างนะครับ ตัวไหนไม่ชอบก็ว่ากันไป
ลูกไปเหรอออกแล้วเลย
นะครับ ไป
ไปก็อยู่หากินทางนี้เดี๋ยวก็ว่านข้าวให้กิน
ไป เออ ถ้าไม่ไปก็อยู่แถวนี้ออกมาจากออกมาจากกรง
ไปออกเร็วๆไปลูกไปออกเร็วๆไป
เอา ให้ตัวใหม่เขาไปอยู่ ไป
ออกไป ไปลูกไปเออเออเนี่ย
อ่าไปแล้วครับผมไปแล้ว เดี๋ยวก็อยู่นี่ครับผม นู่นนะ
จะไม่จับเนาะ
อ่าไหนลุง
นะ
อ่าน่ะ เข้าต้นไม้แล้วนะ
เออ
เดี๋ยวมันก็มาอยู่นี่
อยู่นี่แหละไอ้นั่นก็ยังปล่อยไม่ไปเลย
นะครับเดี๋ยวก็มาอยู่นี่
ปล่อยแล้วก็ไม่ไป
อ่านะครับ คือไม่ผ่านเสียงไม่ผ่านนะครับ พี่น้อง เลี้ยงไปเลี้ยงมามัน
ไอ้ตัวนั้นปล่อยก็ไม่ไปเหมือนกันอะไร
คือมันเป็นสิว ใช่ไหมลุง
เออรักษารักษาหายแล้วแหละถึงปล่อยไปนะ
มันเป็นสิว อ่า แล้วไม่ใช่มีแผนอะไรอีกบ่
เออ
ปล่อยนกเอากรงหรือเปล่า
เออเออ แล้วทีนี้เอาแต่ตัวอื่น
<laughs> นะครับ เออ
เอาแต่ตัวอื่น
นะครับอ้าวนะครับอ้าวกรงใบนี้มาจากไหนเนาะเนี่ย มาจากไหนเนาะ อ้าว เอามีชื่ออีกต่างหากครับผม ลิงปิงว่างั้น โอ้ยลิงปิง นะครับ ไอ้ลิงปิง ครับก็คือลิงปิงนี้ก็คือ เป็นนกผมครับผมนกผมมาจากบ้านเลย นะครับ มีน้องทางขอนแก่นส่งมาให้นะครับ เป็นนกจากขอนแก่นนะครับ พี่น้องตัวนี้ ทีแรก เป็นหลิวตันนะครับมาอยู่กับผม ไม่ตันนะครับผม ไม่ตันผมก็เลย ผมไม่อยากจะเลี้ยงนกเหลียวเฟืองนะครับพี่น้อง ก็เลย เอามาให้รัฐ ดีกว่านะครับเป็นนกที่ มีคารมนะครับผมมีคารม เรียกครูเรียกครูเลยนกตัวนี้นะครับพี่น้อง เอาตัวนี้มาให้รัฐครับผมนกจากขอนแก่น นะครับนกจากขอนแก่น
ไอ้ลิวคิดมาอยู่กรงนี้เลยทีนี้
เออให้มันไปอยู่กรงนั้นแทนไอ้เสียงไม่ออกนะครับ อยู่กรงนั้นเสียงไม่ออก ให้ลุงรัฐนะครับแล้วผมนะครับมีแผนอีกทีนี้พี่น้องครับผม มีแผนอีก นะครับมีแผนอีกมีแผนอีก ก็ เดี๋ยวผมจะเอากรงนก จากต่อได้ ไอ้วันอาทิตย์นะครับจากต่อได้วันอาทิตย์ครึ่งวัน สักตัวหนึ่งมาขึ้นกรงนี้แทนนะครับ ผมชอบนะครับนกเสียงกลางบนๆหน่อยนะครับแต่ว่านกตัวนี้อาจจะเป็นนก เสียงเล็กนะครับเล็กหอง นะครับพี่น้องก็ จะให้ลุงรัฐเลยนะครับผมซื้อมาหนึ่งใบเทานะครับพี่น้องนกตัวเนี้ย ซื้อมาหนึ่งใบเทา นะครับไม่ตันนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวจะให้ลุงรัฐชำต่อ นะครับ ไม่ไม่ดิ้นหรอกลุงมัน คือ ชอบมันก็ผมก็เป็นคนชอบนกเสียงบน
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
เสียงมันเล็กมากเหรอ
มัน มันไม่เล็กหรอกมันไม่เล็กมากหรอกแต่ว่ามัน
ไม่เล็กมากเหรอ กลางๆเลยนะ
มันก็ขึ้นนี่แหละ
อ๋อ
เล็กเล็กขึ้นมาหน่อยแต่หอง เสียงหองใจใจใจร้อนหน่อยนึงอ่ะ
อืม
ใจร้อนหน่อยนึง
นี่นะนกตัวนี้นะมันจะเก่ง
นะครับ
นกอย่างนี้มันจะเก่ง
ใจร้อนหน่อยนึง
ไม่ให้คุณค่าเยอะเราไว้แค่นี้เลยคุณค่ามัน
ครับ
แบบนี้
โอ้ยเอามานี่ดูมันไม่คูเลย
<laughs>
เออเดี๋ยวให้ลุงรัฐเอาใส่ในกรงเลย
ที่ ที่
นะครับ จะใส่เลยไหมลุง
ใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเอากระบอกขาวใส่เลย
โอเคครับ นะครับ
เย็น
เดี๋ยวให้ลุงรัฐนะครับให้ลุงรัฐชำไว้ คือนกมันชำได้อายุหลายเดือนแล้วนะครับ
ไป ไปเนี่ยแล้ว
ไป
เนี่ย เอาของไป นะ ไปเลยครับ ไปขัดตรงรถ
ลุงขยับออกมาอีกหน่อยเดี๋ยวมันจะบินออกได้นั่นนะ
ฮะ
ขยับเข้าใกล้ๆหน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้
บินออกได้นะ
ไป ไป ไปเร็ว เร็วเข้าไป เออปุ๊บนั่นแหละ
โอ้ อ้าว
สูตรนี้สูตรนี้ไม่มีพลาด เห็นช่องเดียวนะมันจะไปไหนก็วิ่งเข้าพุทธ
อ้าว เนี่ยนะครับสูตรเด็ดสูตรเด็ดนะครับพี่น้อง
สูตรนี้ไม่ต้องห่วง
อ้าว ห้อยไว้ให้มันใจเย็นก่อน นะครับใจเย็นก่อน เดี๋ยวให้ลุงรัฐไป อยู่ด้วยกันนี่แหละครับผมไม่ไปไหนหรอก
เออ
นะครับ นกมาจากบ้านผมนะครับมาจากขอนแก่นนะครับพี่น้อง
ดิ้น อย่าดิ้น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 
อ้าวอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ ไม่ได้ฆ่าได้ทิ้งไปไหน
ที่ระแวงที่ตกใจ
เดี๋ยวลุงจะหลงรักมันเสียงมัน เดี๋ยวลุงจะว่าโอ้คารมคารม แล้วผมก็ จะเอานกใหม่นะครับพี่น้องขึ้นชำดู นะครับ อืมมีตัวไหนบ้างเนาะ จำได้เมื่อวานนี้ผมใส่ปลอกขา วันอาทิตย์อะผมใส่ปลอกขาไว้ตัวหนึ่งนะครับเสียงกลางบน นะครับตัวนั้นเสียงกลางบน โอ้นั่นครับ อืม โอ้แต่ตัวนี้สวยครับพี่น้อง สวย ตัวไหนเนาะ เอา เดี๋ยวดูตัวนะครับผมเดี๋ยวดูตัวชอบตัวไหน ผมก็จำไม่ได้นะครับต้องต้อง ตัวไหนวะลุง
นะ
<laughs> ฮะ โอ้แต่ว่าไอตัวนี้สนับปีกแตกมดง่ามเนี่ยรู้เลย
นะ
ไอตัวไอตัวนั้นเฉลยของไอเจ้าไอนี่ เฉลยของเจ้าไอ เฉลยของเจ้าไอ อ่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยแตกมดง่าม
อ่างตัวแรกใช่ไหม
อ่างที่มันที่มันโดดใส่เลยไง
เออ
ใช่ครับอันนี้อันนี้เจ้าเมืองชัย
อ๋อ ทิมโดดใส่เลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
ที่ตัวใส่ปลอกขาหัวมันเล็กๆนะใส่ปลอกขาหัวหัวเล็กๆหัวมันเล็กๆอยู่
ใช่ลุง แต่ว่า
ที่ตัว
ไอไอตัวใหญ่ๆนี่เฉลย เฉลยของเจ้าเมืองชัยหรือเปล่าลุง เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะเอาตัวเนี้ยขึ้น
นะ
เออ เดี๋ยวลุง
น่าน่าจะใช่นะ น่าจะใช่อ่ะ
ที่มันอยู่ต้นคูณหรือเปล่า นะลุงที่มันโดดใส่เลยอ่ะ
อืมนี่ใช่ใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวนั้นตัวใหญ่
อืม
ตัวใหญ่เลยแหละนกตัวนั้นน่ะ
เนาะ
เออ
นะครับเนี่ยตัวนี้ครับ พี่น้องผมดูว่าแต่ว่าตัวนี้เสียงกลางบนลุง
มันดุอยู่นะ
เออตัวนี้เสียงกลางบนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวที่ผมใส่ปลอกขาไว้นะ
เหรอเออ
ครับ
เสียงกลางบนเอาเก็บไว้ก็ได้
เสียงกลางบน แต่ว่าหรือจะเอาตัวนี้ เอาตัวนี้ไว้ เอาตัวใหญ่นี้ไว้
ตัวไหนนะตัวใส่ปลอกขาเหรอ
เออแม่ตัวเนี้ย
อ๋อ
จะเอาตัวนี้ไว้คือมันปีกมันกอดดีเลย นะครับ
อืม เดี๋ยวเราเอาทำตัวนี้ก่อน
มาเยอะแล้วนะครับพี่น้องครับผมนกเฉลย นะครับมาเยอะแล้วนกเฉลยพอได้เอาไปชำนะครับสายป่า สายทุ่งนานะครับสายสวนนะครับพี่น้อง ก็คือนกเฉลยเยอะแล้วนะครับ ท่านไหนอยากได้ก็ ปอกขาตัวละสองร้อยนะครับ ไม่มีปอกขาก็ตัวละร้อยครับเอาไปชำดูนะครับพี่น้องได้ไม่ได้ก็ว่ากัน นะครับ แต่ว่าวันนี้จะคัดขึ้นสักตัวหนึ่งนะครับคัดเก็บไว้ดูสักตัวหนึ่งวิวัฒนาการ นะครับนกวันนี้นกตัวนี้นกสายสวน นะครับสายสวน เอาครับพี่น้องครับผมจำไม่ได้
ทำไม่ได้อันเนี้ย
<laughs> เอา
จะเอาตัวปอกขาหรือตัวไหนตัวใหญ่
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอาเดี๋ยวจะพิจารณาก่อน เดี๋ยว คือคือตัวนี้นะลุง
ฮะ
คือคือไอ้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 มดง่ามเนี่ยแตกมดง่ามเยอะๆเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นเฉลยของไอ้อ่าง
ตัว ไอ้อ่างตัวหลังสุดเห็นไหมตัวหลังสุดใช่ไหมไอ้ตัวแรก
ฮะ ตัวไอ้อ่างตัวที่ตัวที่สอง นะลุงนะ ไอ้อ่างตัวที่สอง
อ๋อตัว ตัวที่สอง
ใช่อันนี้ ลุงเปิดหางดูนะ
มันมีโบแต้มตัว ไม่ตัวนี้ไม่ใช่โบแต้มหรอก
นะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ ไม่ใช่นะลุงเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจับดูเลย
เออจับดูนี่ลุง
เพราะว่าตัวใหญ่ตัวนู้นน่ะตัวนั้นที่ว่าจะเอาเลี้ยงตัวนี้ใช่ไหมหางยาวเนี่ย
ใช่ครับนั่นแหละนั่นแหละลุงตัวนั้นแหละ
ดูก่อนจับดูก่อน
ครับ
ว่ามีไอ้นั่นด้วย
มีอะไรหรือเปล่า นี่ไอ้ สวยอยู่นะครับชุดนี้
ไม่ใช่โบแต้มไม่ใช่โบแต้ม
โอ้ รู้รู้เลยรู้เลย ไอตัวสุดท้าย
นี่นี่นะ
เออไอตัวนี้ตัวสุดท้าย
เออเออแข้งใหญ่เนี่ยนะ
เออไอตัวสุดท้ายลุง
แข้งใหญ่แข้งใหญ่เนี่ย
ใช่
แข้งใหญ่ตกเกล็ดเนี่ยใช่
เออลุงจะเอาไหมล่ะ
ฮะ
จะเอาไหมล่ะ
ตัวไหนนี่ตัวเฉลยของ
ไออ่าง
เฉลยไอ้อ่างตัวสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
ไม่ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาแต่มันเรียกไม่เพราะ
มันเรียกไว้เพราะ
อืม
ถ้ามันขัด
ไม่เอา
แต่ว่ามันเสียงกลางเนาะ
เสียงกลางใช่
เออเสียงกลางเอาใส่ในนี้
เอาเอาใส่นู่นเหรอ
ใส่นู่น
เอาตัวนู่นเหรอ
เออ
แต่เรียกไม่ค่อยเพราะนะ
<laughs> ลุงมันปิดประตู
แต่แต่แต่มันดุอยู่
เออ
มันดุ
ใช่มันเรียกไม่เพราะแต่ว่ามันดุนะครับมันเรียกไม่ค่อยเพราะ
อืม โดดไกลเลยอ่ะโดดไกลมาเลยอ่ะ
เท่าไหร่ แต่ว่ามัน คือมันคือตัวใหญ่แต่ว่าลุง
ตัวใหญ่
แล้วก็
ตัวนี้มันไม่ใช่ตัวติดแทงน้ำเหรอตัวไอ้นั่นเหรอ
ฮะ
โอ้ตัวนั้นมันมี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 โบแต้มเนาะ
ไหนตัวไหนมีโบแต้มลุงเอามาพิจารณาดูเอามานี่เนี่ยตัวอยู่บนคอนเนี่ยลุง
เดี๋ยวดู
เอาตัวอยู่บนคอนมาก่อนนะ
ตัวนี้ตัวเล็กอยู่ ตัวนี้ไม่มีโบแต้มหรอกตัวนี้ ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวโบแต้มมันอยู่ตัวไหนเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ ลุงลุงตัวนี้ดิตัวนี้ดิ
ฮะ
นี่ตาเหลือกๆเนี่ย
ตัวนี้เหรอ
นี่นี่เนี่ยตาเหลือกๆ
ตัวล่างเหรอนี่เหรอ
เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้
ตัวบนเนี่ย
ตัวบน
ตัวครับ มันจะมีบัวแต้มอยู่เส้นหนึ่งนะลุง
อืม มันเส้นฝั่งนี้มันไม่ใช่เส้นฝั่งนู้นมันเส้นฝั่งนี้นะ
ไหน
หรือมันหลุดไปแล้ว
อืม โอ้ จำตัวนกไม่ได้แล้วตอนนี้
จำไม่ได้จำตัวนกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวใหม่ มันก็สวยทุกตัวอยู่นั่นนกเลย
อืมนกชุดนี้สวยทุกตัวนะครับพี่น้อง สายสวนนะ ตัวนี้มันเรียกไม่เพราะใช่ไหมลุง
ไม่เพราะ มีโบแต้มอยู่ตัวหนึ่งอะตัวนี้
ตัวนี้ปอกขา ไอ้ตัวนี้เฉลยของเจ้าเมืองชัย
อ่าอ่า
เสียงกลาง
โบแต้มมันตัวไหนเนาะมันหลุดไปแล้วมั้ง ไม่เห็นโบแต้มเลย มีโบแต้มอยู่ตัวนึง ไม่รู้ตัวไหน
เอาเอา เอาเสียงกลางมาดูดิลุงเอาเอาเอาเสียงกลางมาดูดิที่มันมีปลอกขา
มีสองขาเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่นกยังอายุน้อยๆอยู่เนี่ย
ยังอายุน้อยๆอยู่ใช่ไหม
อืม
เสียงกลางนะไอ้ตัวนี้
ใช่ นี่ตัวนี้น่าจะเสียงกลางไปใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ต่อหน้าบ้านเขาใช่ไหมเนี่ยตัวนี้เออ
ใช่ใช่ต่อหน้าบ้านเขา เอา ถ้าอย่างนี้ก็เอาตัวนี้ไว้ก่อนลุงเอาตัวนี้ละ
เออ
ขับชำดูนะครับพี่น้อง แต่ตัวนี้ รู้รู้หมดเลยนะครับว่านั่นน่ะ ไอ้ตัวนี้ก็เสียงไม่เล็กนะไอ้สนับปีกแตกมดง่ามเนี่ย
นะ
ครับอันนี้ไอ้อ่าง
อืมอืม
ใช่ไหมล่ะอันนี้ไอ้อ่าง อันนี้ก็ อืม
จับนกไม่ได้แต่สนับปีกดีนะตัวนู้นน่ะตัวนู้นน่ะสนับปีก เห็นไหม
ตัวตัวนี้ไอ้อ่างตัวแรก
เป็นตัวแรกใช่ไหม
อืม อันนี้ไอ้อ่างตัวแรก
เนี่ยตัวนี้สนับปีกก็ดีเหมือนกันนะนี่นี่นี่
โอ้มันสับสนอยู่สองตัวนั่นนะลุง แต่ตัวนี้เชยเมืองชัยมันสับสน ไอ้ตัวนี้กับตัวนี้นะ
เออ
มันสับสนตัวนี้กับตัวนี้ เอาไม่เป็นไรนะครับเอาขึ้นไว้ก่อนแต่ว่านกมีแต่ตัวสวยๆนะครับ เอาถ้าใครอยากได้นะครับสี่ตัวเหมาไปเลยเนี่ย นะลุงเนาะ
อืม
สี่ตัวเหมาไปเลยครับตัวละร้อยนะครับผมพี่น้อง นะครับอ่ะ เอาอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็จะทำไว้นะครับ
มีแต้มอีกตัวชุดนี้มีแต้มอีกตัวแต่
เออมีตัวแต้ม
น่าจะน่าจะหลุดน่าจะหลุด
น่ามันน่าจะหลุดแล้วก็ไอตัวนี้เสียงกลางนะครับแล้วก็มี
มีเส้นเดียว
เอ่อแตกมดง่ามตัวนี้แตกมดง่ามนะครับ
เพราะนกใหม่มันอยู่ในนั้นมันก็น่าจะดิ้นหลุด
อืม
อาจจะดิ้นหลุด
โอ้ยจำไม่ได้เลย ผมว่าคิดว่าจะเอาตัวแท้งน้ำไงเลี้ยงกับว่าตัวไหน
มันก็สวยทุกตัวเลยนะ
นะมันสวยทุกตัวนะครับมันใช้ได้ทุกตัวนก
ไอตัวแท่งน้ำก็ดุ
แข้งมีแต่แข้งใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะ เอานี้แทนนะครับขึ้นไว้นะครับ
อืม
เดี๋ยวตัวนี้ก็จะอยู่ในกรงใหญ่
อยู่ในกรงนี้ก่อน
นะครับอยู่ในกรงใหญ่สี่ตัวนี้คัดไว้แล้วครับผม
เอาเข้ากรงนู่นเลยใช่ไหมเนี่ย
นะครับ ฮะ
เข้ากรงใหญ่นู่นเลยเนาะ
เข้าเลยใช่ไหมลุง
เข้าเถอะ
เอาเอาไว้สักวันก่อน
นะ
เนาะ นะครับเดี๋ยวถ้ามันไปกรงใหญ่แล้วมันเดี๋ยวเผื่อมันจำไม่ได้
เอาไว้นี่ก่อน อืม
นะครับเผื่อมีพี่น้อง เอฟ ซี อยากได้ นะครับ เอาครับผม ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้เช้านี้นะครับพี่น้อง
เนี่ยใส่น้ำใส่ใส่น้ำใส่ข้าวเลย
ครับใครอยากได้ก็โทรมาด่วนเลยนะครับศูนย์แปดเจ็ด
ใส่น้ำมันจะรู้จักกินหรือเปล่าตอนนั้นแหละ
เก้าสองสี่ ห้าศูนย์หกแปดนะครับพี่น้องครับผม
เดี๋ยวห้อยไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวผูกกรงห้อยไว้ก่อน
ครับยังไงก็ขอฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับผมคนรักนกเขาใหญ่ใจห้าช่อง Jassada Sangdee ครับคลิปนี้ผมกับลุงรัฐลาไปก่อนครับไปทำงานก่อนครับผมลุงสวัสดีครับ เจอเจอกันใหม่ครับ